เป็นยังไงล่ะคลิปนี้คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทีเดียวเลยนะคะ
ก็สะเทือนใจ
ใช่แล้วค่ะ เห็นไหมคะรถเก๋งคันนั้นนะคะเขาจอดอยู่หน้าบ้านของเจ้าของรถมินิเนี่ย
คาประตูอยู่เลย
แล้วตอนแรกประตูบ้านกำลังจะเปิดนะคะ จู่ๆถอยเข้าไปแล้วไปชนยังไงก็ไม่รู้ และเจ้าของรถคันสีดำเนี่ยเขาลงไปซื้อข้าวหมกไก่เป็นคุณยายอายุ 67 ปีกำลังก้าวเท้าขึ้นรถนะคะ ยังไม่ทันพ้นเลยค่ะ โดนอัดเข้าไปแบบนี้ ลูกชายนั่งอยู่ในรถด้วยวิ่งลงมา แม่เป็นอะไรไหมแม่เป็นอะไรไหมแล้วผู้หญิงคนที่ขับมินิอ่ะไม่ได้ดูดำดูดีเลยค่ะขับรถเข้าบ้านไปเลย เจ็บไหมล่ะน่ะ คือเอาอย่างนี้
กินเยอะๆนะ
ถ้าฝั่งนั้นบอกว่าทางฝั่งเนี้ย
อย่าร้องนะ
ฝั่งรถเก๋งดำอ่ะจอดรถขวางทำไมไม่บอกให้ลูกชายขยับอ่ะ
ครับ
เพราะในรถมีคนนั่งอยู่ด้วยอะค่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบชนเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเข้าบ้านหน้าตาเฉยไปแบบนี้นะคะ คือลูกสาวของผู้หญิงที่ตกเป็นผู้เสียหายที่ออกมาเป็นข่าวเขาก็เอาคลิปมาโพสต์ไปขอคลิปมาจากสำนักงานเขต
กินเยอะๆนะ อย่าร้องนะ
ครับ
แล้วก็โพสต์ทำให้เห็นในส่วนหนึ่งด้วยกันว่าเอาไม่ได้จอดขวาง เพราะก่อนหน้านี้ทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยที่เป็นคนขับรถมินิเนี่ยเขาบอกว่าจอดขวางหน้าบ้านเขาลูกสาวเขาไปได้ภาพนี้มา แล้วก็มาให้นักข่าวดูให้คุณตำรวจดูไม่ขวางตรงไหน ยังเข้าบ้านได้เลยนี่ เนี่ยยืนยันชัดเจนว่าแม่ไม่ได้จอดขวางประตูเข้าบ้านเลย แล้วรถคู่กรณีเนี่ยเข้าบ้านได้แต่แรกแล้ว แล้วตีโค้งมาถอยชนแม่เขาได้ยังไง ก็เลยข้องใจ และสุดท้ายนี่บอกว่าคือประมาทร่วมอะค่ะ เธอก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพฤติกรรมแบบนี้นี่คือประมาทร่วมเหรอ แล้วถ้าชนแบบนี้แม่ตายแม่พิการใครรับผิดชอบ
ครับ
คำขอโทษสักแอะจากคู่กรณีก็ไม่มี ได้แต่บอกว่าโอ๊ยแต่เขาจอดรถล้ำทางเข้าบ้านตีโค้งไม่พ้น อย่างนี้ค่ะ อ่ะล่าสุดนักข่าวได้คุยกับยายคนที่ขับมินิคูเปอร์แล้วนะคะ ขออนุญาตเรียกยายเพราะอายุ 77 ปีแล้ว
ครับ
คุณยายว่ายังไงบ้าง คุณยายบอกก็จะเข้าบ้านนั่นแหละ แล้วรถของผู้เสียหายเนี่ยจอดลักษณะเหมือนแบบเหลื่อมมาทางประตูบ้านเนี่ยมันยากไอ้จะหักเลี้ยวเข้าประตูเนี่ยก็เลยเข้าเกียร์ถอย เพื่อตั้งใจว่าเดี๋ยวจะตั้งลำใหม่ แต่ปรากฏว่าเท้าข้างหนึ่งไปเหยียบคันเร่งทำให้รถถอยอย่างเร็วเลย แล้วก็ไปชนเข้ากับประตูรถผู้เสียหที่อยู่ด้านหลัง
ครับ
ก็เลยทำให้คนขับเขาเจ็บไง
จริงเจ เจเจจริงเจ
ยายก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะถอยพุ่งชนตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่มีเลย
เจ เจจริงเจ
มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเข้าเกียร์ผิดอะไรแบบนี้นะคะ ก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นฝ่ายผิด แต่เอาจริง ๆ สื่อมวลชนวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยว่าคนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด คือมันก็ฟังแล้วมันก็ไม่ดีอะฟังแล้วก็ไม่อยากให้วิพากษ์วิจารณ์ไปในทางแบบนั้น
เจไม่เจจริงเจ เจ
เราฟังดูแล้วกันนะคะคุณยายเกียอาค่ะ
ไม่เจจริงเจ เจไม่เจจริงเจ Good morning. เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อะไรลูก อะไรอ่ะ คิดถึงพ่อไหมเฮ้ยแต่เดี๋ยวพ่อคิดถึงใหญ่เลยเนี่ยจะได้กลับบ้านแล้วนี่นะ นะ วันนี้จะได้กลับบ้านหาพ่อแล้วเห็นปะ นะ กลับบ้านเลยใช่ไหม โอดินจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวแม่ขับรถแข็งแรงโอดินก็มาหาแม่ทุกวันเลยมาหายายทุกอาทิตย์เลยเนาะ เนาะเนาะโอดินเนาะ ใช่ไหม ทันทันตะละลันทันทัน ทันทันตะละลันทันทัน ทันทันตะละลันทันทันมันเป็นหมาแล้วมันเป็นหมาแล้ว
คุณยายก็ให้เหตุผล ยายบอกว่า ของการเข้าเกียร์แล้วก็เหยียบคันเร่งคือมันเป็นอุบัติเหตุเอางี้ละกัน
โอดินน่ะนะ โอดินเป็นหมาแล้ว เนาะ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะชนนะคะ เนี่ย
เป็นหมามากเลยเนาะ
แกก็บ่นด้วยนะบอกว่า
ตันตันตะละลันตันตัน
ฝั่งตรงข้ามแก ก็จะมีร้านขายข้าวหมกไก่
ตันตันตะละลันตันตัน
คนก็มาซื้อข้าวหมกไก่ก็เหมือนคุณยายท่านเนี้ย แล้วก็จอดรถที่หน้าบ้าน
โอดินเนี่ยมันเป็นหมาแล้ว
แต่ก็ไม่เคยมีปากเสียงกันนะ คนแถวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมาก่อนด้วย
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอดินไหมนี่ครับนี่ นี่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 
ค่ะ
โอดินลังกมันเป็นหมาแล้ว
ก็บอกว่าจะ
โอดินเป็นหมาแล้ว
ก็ค่าเสียหายทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ยอมรับผิดด้วยอ่ะแต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้มีการนัดหมายกับพนักงานสอบ
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยนี่ของโอดินนะเนี่ย
ฝั่งของผู้เสียหายเขามีลูก
นี่
ก็มาร้องเรียนแบบนี้ ฝั่งนี้ก็มีลูกไง
เสียงอะไรอะลูก
เนี่ยคุณยาย
เสียงอะไรลูก
บอกว่าจริงๆแล้วอยากจะให้ความ
โอดินนะเนี่ย
ทั้งหมดแต่ว่าลูกสาวก็บอกว่าแม่อย่าไปพูดอะไรเลย
เนี่ย เสียงอะไรลูก
รับผิดชอบไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เสียงหัวใจของโอดิน
คุณยายมินิขาคุณยายอายุ 77 ปีแล้ว
นะ
ลูก
ตอนไปฝากท้องมาไหมจ้ะ
แล้วนะ
นี่คือเสียงเต้นหัวใจ
จะไป
ของโอดินตอนอยู่ในท้อง
ใช่
จ้ะ
วันนี้อาจจะ
นี่คือเสียงเต้นหัวใจของโอดินตอนอยู่ในท้องจ้ะโอ๊ยใช่ใจอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน
รู้สึกว่าเรายังไหวเรายังเอาอยู่ถ้า
อาใจอาใจอาใจอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน เห็นว่ายายร้องเพลงอะไรครับนะโอดินนะ
เวลาเมาทีไรไม่รู้เป็นอะไรไปเจอเพื่อนเพื่อนเป็นผู้ชายด้วยกันเองเฮ้ยเพื่อน
อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอดินเองครับ โอดินมาปลุกยายแต่เช้าอีกแล้ว
ปรากฏว่าเพื่อนคนแรกให้จับเฮ้ย ไม่พออีกคนนึงขอจับไข่หน่อยได้ป่ะเพื่อนอีกคนไม่ยอม
โอเคจ้ะบ๊ายบายก่อนจ้ะตอนนี้
แตกกลับบ้านจริงๆหัวแตกกลับบ้านค่ะคุณผู้ชมคะไปดูวินา